ด่วน ทหารเขมรกร่างจัด ชี้หน้าสั่งทหารไทยรื้อรั้วชายแดน ยื่นคำขาดถ้าดื้อเจอดีแน่ จากภาพข่าวเพจ เฟซบุ๊ก มังกรซ้อนตัว ได้ลงคลิปทหารเขมรได้พูดคุยแล้วขู่ทหารไทย ล่าสุด เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือคลิปวิดีโอที่เผยให้เห็นสถานการณ์สุดตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ใกล้กับทางขึ้นปราสาทตาเมือนธม เมื่อทหารกัมพูชากลุ่มหนึ่งได้เข้ามาเผชิญหน้ากับฝ่ายไทย พร้อมแสดงท่าทีแข็งกร้าวและออกคำสั่งอย่างอุกอาจ จากสิ่งที่ได้ยินในคลิป ทหารกัมพูชาซึ่งเป็นผู้นำกลุ่ม ได้กล่าวด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวและชัดเจน โดยมีใจความสำคัญดังนี้ ประกาศอ้างกรรมสิทธิ์ ผมขอพูดให้ชัดเจนนะ พื้นที่ตรงนี้คือแผ่นดินของผม เป็นแผ่นดินของผมจริงๆ ผมขอให้พวกคุณเข้าใจตรงกันด้วย ออกคำสั่งให้รื้อถอน ผมขอให้พวกคุณถอยออกไป และรื้อถอนออกไปซะ ที่ผมมาวันนี้ก็เพื่อแจ้งให้ทราบ ขอให้รื้อถอนออกไป ยื่นคำขาดและข่มขู่ ผมขอพูดดังๆ ให้ได้ยินกันทุกคน พื้นที่นี้เป็นของผม ขอให้พี่น้องถอยกลับไป อย่าให้มันเกิดปัญหา ถ้าพวกคุณไม่ยอมรื้อกำลังทหารของผมจะเข้ามาจัดการรื้อถอนด้วยตัวเอง กล่าวอ้างเพิ่มเติม ผมมาที่นี่เพื่อพูดคุยให้เข้าใจ พวกคุณกลัวว่าผมจะโกหก ก็เลยไม่ได้มาเจรจาด้วยดีใช่ไหม ผมขอบอกอีกครั้ง นี่คือแผ่นดินของผม พวกคุณกำลังล่วงล้ำเข้ามา เหตุการณ์ในคลิปแสดงให้เห็นถึงการยั่วยุอย่างรุนแรงของฝ่ายกัมพูชา ที่ไม่เพียงแต่อ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่อย่างฝ่ายเดียวเท่านั้น แต่ยังอุกอาจถึงขั้นออกคำสั่งและข่มขู่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย ซึ่งซึ่งหน้าว่าจะใช้กำลังเข้ามารื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ละเมิดหลักปฏิบัติสากล และอาจนำไปสู่เหตุการณ์ปะทะที่รุนแรงได้ สถานการณ์ล่าสุดยังคงตึงเครียด และต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดว่า ฝ่ายไทยจะตอบสนองต่อท่าทีที่แข็งกร้าว และคำขู่ของกัมพูชาครั้งนี้อย่างไรต่อไป